ระวังระวังโอเคนะ
สำหรับสสกทมวันนี้ของพรรคเพื่อไทยเราคาดหวังกับพื้นที่กทมยังไงบ้างคะ
โอ้คาดหวังมากเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่กทมพร้อมกันมากนะคะ วันนี้ก็มากัน full team นี่อิงนั่งดูไลฟ์ตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงแล้วค่ะ ผ่านพรรคเพื่อไทยก็เห็น ทุกคนพร้อมกันมาก แล้วก็เต็มกำลังกันมากค่ะ วันนี้ก็มาเอาใจช่วยค่ะ
เราคาดหวังจะได้สสเพิ่มจากเดิมยังไงคะสำหรับพื้นที่กรุงเทพ
อ๋อเราก็ทำเต็มที่นะคะ อันนี้ก็ยังต้องนอกนั้นต้อง หน้าที่ของพี่น้องประชาชนแล้วล่ะให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน แล้วก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนเลยค่ะพรรคเพื่อไทยเดินหน้าเต็มที่แน่นอน กับวันที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องหาเสียงกันเต็มที่ค่ะ
ได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงๆของการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งครั้งนี้คุณอิงส่วนตัวครั้งแรกนี้มีความรู้สึก
ใช่แล้วเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่มาแบบว่าไม่ได้ดูผ่านทีวีเนาะมาเองเลยก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นแทนผู้สมัครทุกคนว่าจะได้เบอร์อะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นกับ process ทั้งหมด แล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะเมื่อกี้มานักข่าวเบียดกันมาก ตื่นเต้นแทนลุ้นๆพี่นักข่าวอย่าเพิ่งล้มกันนะ
ภาพรวมของทั้งประเทศนี่เราคาดหวังยังไงครับ
ยังเหลืออีกหลายวันเราต้องสู้อะไรนะคะ
ภาพรวมของทั้งประเทศนี่เราคาดหวังสักกี่เก้าอี้ครับเรื่องของการแลนด์สไลด์เนี่ยเป้าหมายยังเป็นเหมือนเดิมนะ
เป้าหมายก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะเป็นเหมือนเดิมแล้วเราก็ต้องสู้เต็มที่เพื่อให้ถึงเป้าหมายนั้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกๆคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะตอนนี้
ครับกับกระแสของเพื่อไทยตอนนี้หลายๆโพลค่อนข้างที่จะดีขึ้นตอนนี้ทำให้เราเนี่ยใจชื้นขึ้นไหมครับ
ค่ะ ต้องขอบพระคุณอย่างมากๆนะคะสำหรับโพลเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยแล้วก็ตัวผู้สมัครทุกๆคนนะคะทีมบริหารด้วยแล้วก็แต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่ประมาทค่ะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเดินหน้าต่อทุกๆวันมีความหมายทุกๆวันมีค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอะไรได้เราทำเต็มที่แน่นอนค่ะเพื่อที่จะได้กลับมายืนเคียงข้างประชาชนอีกครั้งเพื่อที่จะได้รับใช้ประชาชนอีกครั้งค่ะ
การได้เบอร์วันนี้จะเป็นปัจจัยในการหาเสียงมากน้อยแค่ไหนอะคะ
โอมปัจจัยใหญ่เลยค่ะเพราะว่าพอเราได้เบอร์แล้วเราก็จะได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนต่อนะคะว่าถ้า สนใจ เห็นด้วยกับนโยบายพรรคเพื่อไทยชอบตัวผู้สมัครสสของเราเนี่ยก็ต้องคือ ทั้งบัตรทั้งอะไรมันค่อนข้าง ยากนิดนึงอ่ะต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ให้ความร่วมมือกันเยอะๆในการที่ศึกษาบัตรศึกษาพรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะอิงเองก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะทำให้มันง่ายกว่านี้หน่อยเนาะเพื่อจะได้ให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแบบไม่ต้องกังวลใจอ่ะได้เลือกคนที่เราชอบได้เลือกพรรคที่เราชอบแบบไม่กังวลใจอย่างเงี้ยค่ะ
มีเบอร์ในใจไหมคะอย่างเป็น1หลัก2หลักอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับ
อ๋อได้หมดค่ะได้ทุกหลักเพราะว่าตั้งใจทำงานเหมือนกันทุกเบอร์ค่ะ
ส่วนตัวชอบหมายเลขไหนคะที่แบบจะนำโชค
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคนนี้
<laughs> เบอร์นำโชคเนี่ยเหรอคะอ๋อได้ทุกเบอร์อ่ะมีเบอร์นำโชคกันไหมคะ <laughs> ได้ทุกเบอร์เนาะเพราะทุกเบอร์เราก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันหมดอะค่ะก็ ขอแค่พี่น้องประชาชนจำเบอร์ของพวกเราได้ก็โอเคแล้วค่ะ
เบอร์เขตกับเบอร์พรรคก็ต่างกันอยู่
ใช่ค่ะมันต้องต่างกันใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็สำหรับการสมัครสสบัญชีรายชื่อพรุ่งนี้นะคะก็คือคุณอิงกับ ใช่ซึ่งเป็นแคนดิเดตไม่ได้ลงบัญชีรายชื่อไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ตั้งใจที่ว่าเราก็อยู่ในฝ่ายของบริหารนะคะนิติบัญญัติที่เขาทำอย่างเชี่ยวชาญกันมาเนี่ยเพราะว่ายังไงถ้าได้รับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยในฝ่ายของนิติบัญญัติเองก็ต้องทำเต็มที่มากๆนะคะแล้วก็ให้คนที่เขามีความเชี่ยวชาญตรงนั้นได้ทำตรงนั้นต่อไปของเราก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะอยู่ในฝ่ายของบริหารนะคะ
พลเอกประวิตรประกาศว่าลงบัญชีรายชื่อแล้วเป็นแคนดิเดตนะคะเขามองว่าเป็นความงดงามประชาธิปไตยมันจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับพรรคอื่นไหมคะ
ของพลเอกประวิตร
ของพลเอกประวิตรลง
ค่ะอิงว่าแต่ละพรรคก็มีแนวทางของตัวเองอะนะคะว่าจะเดินยังไงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เหมือนกันพรรคเรากับพรรคเขาก็คนละพรรคกันเพราะฉะนั้นก็เดินหน้าตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้ค่ะอย่างเต็มที่
ค่ะแต่เชื่อมั่นในแนวทางประชาธิปไตยของเพื่อไทย
แน่นอนค่ะแน่นอน
ตอนนี้ทุกคนก็ลุ้นว่าแคนดิเดต
สกเพื่อไทยได้เยอะที่สุด
ที่จะเปิดตัววันที่5นี่คืออยู่ในบริเวณนี้
<laughs> ต้องมีการบอกใบ้แบบนั้นใช่ไหม
<laughs> เพราะว่าถ้า
ยังไงคะ
วันที่ 5 แล้ว
ดูจากประชาชน
คนก็รอคอยว่าคนที่ 3ที่จะมานั่งแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นบุคคลไหนเพราะว่า
วันที่ 5 แล้ว จะเป็นใครก็ตามนะคะทั้ง3คนทำงานด้วยกันแน่นอน
ครับ
อย่างที่บอกว่าเลือกพรรคเนี่ยเลือก1ได้3นะคือไม่มีใครไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ทำหน้าที่ตามที่เราถนัดแล้วก็คิดว่าประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ย3คนจะเป็นใครก็ตาม เต็มที่
ถ้าดูจากโพลหลายๆโพลเนี่ยเป็นชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งที่มาอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้คุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งไม่ได้เป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งของพรรคเนี่ยเชื่อว่ามันจะส่งผลต่อความนิยมของเพื่อไทย
ค่ะไม่ต้องห่วงเลย ค่ะ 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 อิงว่าแกนหลักของพรรคเพื่อไทยคือพรรคเพื่อไทย
อืม
นะคะไม่ใช่ตัวอิงหรือว่าตัวแคนดิเดตคนอื่นๆอิงว่าที่ทุกวันนี้เนี่ยอย่างดูคะแนนของพรรคเนี่ยคะแนนของพรรคก็นำตัวอิงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงเชื่อว่าประชาชนเชื่อในนโยบายของพรรค
อืม
ค่ะและอันนั้นก็คือจุดแข็งของเราค่ะ
รอบที่แล้วสกเพื่อไทยได้มากที่สุดเลยวันนี้มันจะต่อยอดมาสนามใหญ่
ค่ะ คิดว่ามีผลสะท้อนนะคะที่สกได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสสเนี่ยเราก็มีความมั่นใจแล้วกันแล้วก็มีกำลังใจที่ดีเนาะแล้วก็ทีมงานก็ ออกลงพื้นที่ตลอดนะคะเวลาอิงไปช่วยหาเสียงเนี่ยอิงก็จะทราบเลยเพราะว่าชาวบ้านก็จะรักชาวบ้านก็จะตอบรับดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเรามีลุ้นค่ะมีลุ้นก็มีกำลังใจที่ดี อะไรนะ โอ้ยหวังอย่างนั้นนะคะช่วยกันเลือกด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณนิ้งขวาหลังเลยครับ
คุณแม่ช่วยค่ะ
ขวาครับคุณนิ้งขวาเลยครับขอโทษนะครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นการให้สัมภาษณ์สดๆจากทางคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยนะที่ได้มีการนำว่าที่ผู้สมัครทั้ง 33 เขตในกรุงเทพมหานครมาสมัครด้วยตัวเองค่ะคุณผู้ชม
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง